ジョーカーマキシマムドライブ。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม อยู่กับผม SHISHIGAMI นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox Map Rider Time นะครับผม ผมจะเป็นวัยรุ่น ไรเดอร์ครับ อยากเป็นไรเดอร์นะ วันนี้อยาก ลองมันเปลี่ยนเล่นเกมอื่นบ้าง ผมแต่งตัวแบบนี้แสดงว่าจะต้องเป็น rider joker นั่นเอง แปลงร่างกันเลยดีกว่า โจ๊กเกอร์ เรียบร้อยเป็นโจ๊กเกอร์แล้ว ไป fight สู้กับคนอื่นดีกว่าไป เจอแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ก่อนนี่ก่อน โดน Rider Kick ไปดิ Rider Kick อย่าละโดน stun โดน stun เออ เออ เอทานอนแตกไหม เอทานอนแตก เราเก็บเอทานอนได้แล้วนะ เมื่อกี้ kamen rider เอทานอน ไปหาเหยื่อกันต่อ นั่นไง โอ้ผมรีบใช้ท่าไม่ตายเกิน อย่าละอย่าละ เอ้ย ขยับไม่ได้ โดน damage แน่เลย เฮ้ย รอดรอด เพื่อ จริงๆผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรแบบหรอกแบบว่าในแบบนี้แบบเพิ่งเล่นได้ไม่นาน เห็นว่ามีแบบมีฟาร์มอะไรแบบนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็น เราสามารถเลือก kamen rider ได้นะ แบบว่าอยากเป็นตัวไหนก็เลือกได้เลย มีให้เลือกเยอะเลย ก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะ จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม